โอเคครับ ผมลืมไปเมื่อกี้อ่ะมาต่อ part 2แล้วกัน ผมลืมไปว่า สำหรับคนที่ใหม่นะครับ อันนี้มันเป็นหน้าต่างเดียวนะครับ time frame 1 ชั่วโมง เราสามารถมาเลือก time frame อันนี้ได้นะครับ เป็น 2 ส่วนสำหรับคนที่เลือก Pro นะครับ มันก็จะมีกราฟมาให้ 2 ฝั่งแล้วนะครับ เราก็ดูว่ามันเป็นตัวเดียวกันไหมดูที่หัวตรงนี้นะครับ ปอน GA นะครับ อันนี้ GA ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็เลือกฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น time frame เล็กได้นะครับ ทางขวาเป็น time frame ใหญ่อย่างเงี้ย นะครับ reset chart โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจนะ เพราะผมไม่เคย setting นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู setting กัน setting นี้เราก็ปรับเปลี่ยนสีได้ตามปกติ template นะครับ ชุดนี้ทั้งหมด ในฝั่งซ้ายนะครับ เราก็สามารถเลือก save template ได้นะครับ เลือก save ไว้เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อโอกาสหน้าเวลาเรานั่นเนี่ย เราก็มาคลิกแล้วเราก็เลือก template ที่เรา save ไว้ได้ทั้งหมดนะครับ เห็นไหม อันนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใครอยากจะเลือกแบบแนวนอนแนวตั้งได้หมดนะครับ สำหรับบางคนถนัดแนวนอนนะครับ เป็น อาจจะมีมอนิเตอร์ที่เป็นแบบ กว้างกว่านะครับอันนี้เราก็เป็น 3 หน้าจอได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ 3 หน้าจอเท่าไหร่ ผมอาศัยใช้มอนิเตอร์แยกต่างหากนะครับ มันมองไม่ค่อยเห็นอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ชอบดูกราฟ 1 นาที 5 นาที 15 นาที ก็สามารถใช้ 3 หน้าจอได้นะครับ อ่ะลองดูครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะผมดูแป๊บหนึ่ง ในส่วนของ ราคาค่าสมัครนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ ในส่วนของราคาค่าสมัครมันจะมี หลายแบบนะครับ คือปกติเนี่ยผมใช้แบบ Pro นะครับ ซึ่งมันจะใส่ indicator ได้ 10 อันนะครับ ถ้าเป็นแบบธรรมดา Pro ธรรมดาเนี่ย <coughs> ผมใช้ Pro Plus พูดผิด ใส่ indicator ได้ 5 ตัวนะครับ เปิด 2 ชาร์ตได้ในเวลาเดียวกันใน 1 Windows นะครับ แล้วก็มีใส่ alert ได้ 20 อันนะครับ แต่ว่าผมบางทีผม alert ตั้งเยอะไงเกิน 20 เพราะว่าผมอาจจะดูหลายตัวนะครับ ก็ มันก็จะมีต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครสมัครครั้งแรกเนี่ยให้สมัครแบบฟรีไปก่อนนะครับ แล้วก็ไป cancel มันทิ้งใกล้ๆจะหมดครบ 30 วันเนี่ยให้ไป cancel ทิ้ง แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีเมลลดราคามาให้นะครับ แบบ Pro หรือแบบ Pro Plus นี่แหละ ถ้าเราทดลองเป็นแบบ Pro Plus ทดลองใช้นะ มันก็จะส่งแบบ Pro Plus มาให้ครับ ซึ่งจริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้จ่ายเต็ม 299 นะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีจริงๆ มัน 300 กว่านะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วบางช่วงเวลาสิ้นปีหรือว่า Black Friday อะไรเงี้ยมันจะมีลดราคานะครับ หรือกลางปีอาจจะมีลดราคา ซึ่ง เวลาผมจ่ายเงินไปแล้วเนี่ย ผมก็จะไม่ทิ้งบัตรเครดิตเอาไว้ในนั้นนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาใกล้ๆหมดเนี่ยมัน ถ้าเราทิ้งบัตรเครดิตมันก็จะต่ออัตโนมัติอะเนาะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีโปรโมชั่นช่วงสิ้นปีอะครับ ถ้าใครซื้อไปแล้ว แล้วช่วงสิ้นปีมันมีโปรโมชั่นอีก เราก็สามารถซื้อโปรโมชั่นได้ มันจะมา add วันเพิ่มนะครับ ในวันที่เหลือของเรานะครับ ก็สะดวกดีครับ เดี๋ยวลองใช้ดูแล้วกัน